สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ๊ะ วันนี้จะพามารีวิว การทำผลตรวจโควิดเองที่บ้านจ้ะ Self Isolated ที่ประเทศอังกฤษนะจ๊ะ ถ้าใครบินกลับมาจากประเทศไทยแล้วบินตรงจะต้อง มีผลตรวจโควิดเองที่บ้านที่สั่งจากคลินิก private clinic หรือว่า เอ็น เอช เอส นะจ๊ะ จ่ายตังค์นะจ๊ะ แล้วเขาก็จะมีซองเอกสารตรวจเสร็จเขาก็จะให้ใส่ซองนี้แล้วก็ไปหยอดที่ post box จ้ะ เราไปดูการ ตรวจขั้นตอนการตรวจกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเราจะทำกันยังไงเนาะ คือเขาจะให้ ขวดอันนี้มาจ้ะ แล้วก็จะมีน้ำยาอยู่ในนั้นเห็นไหม สำหรับคลินิกของ AJ ที่ตรวจคือมันจะมีไม้ให้ตรวจไม้เดียวนะคะ คือแทงลงไปตรง คอค่ะ แล้วก็หมุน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  แล้วก็จมูกทั้งสองข้างค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยจ้า ขอกระจกส่องนะคะ มาค่ะ แล้วก็เอาไม้อันเดิมจ้ะ ไปในรูจมูกจ้ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะมีที่ให้หักใช่ไหมคะ ตรงเนี้ย เราอย่าให้ปลายนี้โดนอะไรทั้งสิ้นนะคะ แล้วเราก็เปิดขวดนี้ค่ะ เราก็หักตรงข้อนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เสร็จค่ะ ใส่ไปในน้ำยา ในขวดนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ปิดฝาค่ะ แล้วก็จะมีใบ จากหมอมานะคะ เราก็ใส่รายละเอียดเราเข้าไปใส่ แล้วก็ใส่ซองที่ทางคลินิกให้มาเพื่อที่จะ return กลับไปหาเขาเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีการ walk in ไปตรวจใดๆทั้งสิ้น แล้วก็อันนี้เอาลงไปค่ะ ปิดให้แน่นเด้อทุกคน ปึ๊บ ปิดฝาค่ะ ปิดซองเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหยอดที่ post box หน้าบ้านด้วยกันนะคะ ไปค่ะ ไปหยอดกัน สอดใส่ตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ